นี่จ้า เม็ดแปะก๊วย ที่เราเก็บมา นี่เม็ดเขาจะเป็นแบบนี้จ้ะพี่น้อง ล้างแล้ว ลองเก็บมาต้มเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องจ๋า ว่ามันสิแซ่บบ่ มันมีอีกอยู่จ้ะ แต่มันเป็นลูก ยังบ่ได้สุก ยังบ่เละ บ่ได้เป็นเม็ดแบบนี้ออกมาเนาะพี่น้อง ลูกเขาก็สิเหม็นๆ อยู่ เดี๋ยวเราลองเอาชุดนี้มาต้มดู แล้วค่อยไปเก็บอีกก็ได้จ้ะ ไม่ไกลบ้านจ้ะพี่น้อง นี่ นี่เม็ดแปะก๊วย สวัสดีจ้ะพี่น้องจ๋า ตอนนี้ฉันก็อยู่เยอรมันแล้ว จากไปเที่ยวไทย 2 เดือนนะจ๊ะ จากไปเที่ยวไทย 2 เดือนพี่น้องจ๋า วันแรก พี่น้องจ๋า วันนี้ฉันเห็นต้นแปะก๊วย ต้นแปะก๊วยตอนที่มันใบเหลืองๆ นะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวฉันจะพาไปเก็บเม็ดแปะก๊วยแล้วมาต้ม เป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง นี่เม็ดแปะก๊วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า นี่ พี่น้อง ว้าว นี่คือต้นแปะก๊วย ไม่มีคนเก็บเลยอะ นี่เม็ดแปะก๊วย อุ้ย ร่วงเต็มเลย นี่เม็ด ลูกเขาจะเป็นแบบนี้พี่น้อง ร่วงลงมา พอมันเปื่อย พอมันสุก เปื่อยเต็มที่มันก็จะเป็นเม็ดแบบเนี้ย อุ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว แปะก๊วย นี่ นี่ เยอะเลย เดี๋ยวฉันจะเอาถุงมาใส่ มาเก็บเต็มเลยแถวนี้ เม็ดเต็มเลย ต้องเอาไปล้างก่อนนี่ นี่ นี่ อุ้ย ฉันไม่มีถุงอะ เสียดายจัง อุ้ย แข็งเป๊ะเลย นี่แรกเขาจะเป็นลูกแบบนี้ แล้วเขาก็จะละลายเปื่อย เขาเอิ้นเน่าออกมาก็จะเป็นลูกแบบนี้ โอ้ย เต็มเลย นี่ เต็มเลยพี่น้อง ไม่มีถุงใส่ นี่คือลูกแปะก๊วย นี่ต้นของเขา ไม่มีถุง เละนี่ ลูกเขาเป็นแบบนี้แล้วก็จะสุกแล้วก็ร่วง ว้าย หาถุงมาใส่ นี่ ลูกแปะก๊วย แช่แข็ง เต็มเลย มันร่วงไปเลยอย่างเงี้ย เดี๋ยวเก็บแบบนี้ไป เราไปล้างเรา เต็มเลยจ้ะ นี่ มันร่วงเน่าลงมา พอมันแตก มันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ แปะก๊วยแช่แข็ง ว้าว เยอะเลยอะ กลิ่นจะเหม็นๆ Hallo. Hallo, Mädchen.
Mach mal winke, winke.
<laughs> Ja? <laughs> เต็มเลยจ้ะ Hallo. <laughs> Kann helfen? <laughs> Na, was ist das? What is that? Huh? What is that? Huh? Das ist die Wohnung.
Ja, Purple Chola.
ไข่ นะ บ๊ายบาย มันยังไม่ละลายเยอะเลยจ้ะพี่น้อง ยังเป็นเม็ดอยู่ ก็เต็มอยู่เนี่ย เดี๋ยว ยังเต็ม มันแข็งแล้ว มันเป็นน้ำแข็ง มันเป็นน้ำแข็ง มันเลยแข็งอะพี่น้อง เอาลองไปต้มกินก่อน ไอ้ที่มันยังไม่แตกแล้วค่อยมาเก็บ จ้าพี่น้องจ๋า เม็ดแปะก๊วยของเราที่เก็บมาได้นี่จ้ะ นี่